เกมอาจจะไปเร็วหน่อยนะครับผม เพราะว่าต้องเดินแข่งกับเวลา ก็ มีเวลาให้ฝั่งละสองนาทีนะครับผม ก็ แทบจะไม่มีเวลาให้คิดครับผม ก็เป็น มาตรฐานหลังเนาะ สู้กับโจรก่อน ต่อครับผม ไปครับ ต่อครับผม แทรกกินครับผม กินครับ เกมของเราน่าจะเป็นต่อนะครับเนี่ย บังคับต่อเนาะ คู่ต่อสู้เดินยากนะครับผม ก็ เขาน่าจะแพ้แล้วล่ะครับผม เราน่าจะได้กินฟรีตัวหนึ่ง ก็ ไปครับ หลบ ไปครับ ต่อสองนะครับผม เนี่ยคู่ต่อสู้เส้นเบี้ยตัวหนึ่งครับผม ไม่ยอมเสียสองง่ายๆ ก็ ไม่น่ามีปัญหาเนาะครับผม น่าจะชนะครับ ไปครับ คู่ต่อสู้ยังไม่ยอมแพ้เนาะ ก็เขาน่าจะสู้จน หมดตัวแหละ อืม ไปครับผม อ่า ไปครับ ก็ น่าจะชนะแล้วนะครับผม กระดานที่สองนะครับนี่ ก็น่าจะทรงเดิมเนาะ เป็นมาตรฐานกับกองโจร แต่ทีนี้ผมเดินก่อน มาตรฐานก่อนกับโจรหลังนะครับ ทีนี้ ก็ ต่อครับผม ไปครับ คู่ต่อสู้น่าจะพลาดแล้วล่ะครับผม สงสัยคู่ต่อสู้ท่านนี้ยังไม่เคยโดนแต้มนี้นะครับ ก็ เราน่าจะได้กินฟรีตัวหนึ่งนะครับผม ไปนี่ไม่ได้นะครับผม ไปนี่ครับ เกาะต่อครับผม ก็น่าจะชนะแล้วเนาะครับผม ก็ จับตานี้ก็น่าจะ ชนะแล้วล่ะ